หน้าทุกคนน่ากลัวกว่าผีอีกอะ
โอ้ยโอ้ยลงเรื่อยๆเลย
เราออกไปได้กันหรือยัง
น่าจะได้แล้วมั้ง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกุกกักเหมือนเสียงเดินด้วย
จริงเหรอ
นั่นสิ โอเค ดูแผนที่ในรถจะบอกว่ามีสวิตช์ซ่อมไฟตรงไหน
อ่ะ
ต้องไปซ่อมถ้าจะเปิดไฟ ยังไงดีทุกคนเราจะไปซ่อมไหม
แค่เปิดอันนี้ออกมา ออกไปจบโอเค
มาทุกคน
รู้สึกว่าเครื่อง EMF นี่ก็ไปทิ้งได้เลยเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะมันไม่มีใช่ไหมตะเกีย มันไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่มีอะไรทางนั้นเลยอ่ะ
โอเค ยังมีคนอยู่ในบ้านเหรอ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ไง
โซน่าเอง
อ๋อโอเค
เอานี่ไงอยู่ห้องใต้ดินหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหม
นั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ยมันมีบันไดด้วยเหรออ๋อมันคือบันไดลงใต้ดินใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
คัทเอาท์อยู่ในโรงรถทุกคนมีคนบอกมาค่ะ
โอเคมีอยู่ในโรงรถไป ทุกคนไปซ่อมไฟกันเถอะ
แล้วโรงรถจะเข้ายังไง
มันมีทางเข้าอยู่โฮคุเก็บกุญแจมาแล้วแต่ว่าไม่รู้กุญแจอะไร
เอ๋
เดี๋ยว <laughs> โฮคุโฮคุอะ โฮคุโฮคุหมุนกล้องไม่ได้อะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โฮคุหมุนกล้องไม่ได้ทุกคน
เฮ้ยเฮียเข้ามา สิ โอ้ no
โลโล
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้